พอพพอพอเดอยาทาเลยนายย่าท่าเลยย่าท่าเลยพอขอดบุวิลี่พ่งมาลาดพลายดอกตลอดเดือกมารอเทคันบารีสักที่สักพอดีแั่นะเนเลยได้วบารีบลูอนี่

কুৰণ দিলে দে ম তাৰ তাতে মোৰ নাই আৰু ক্লাণ লৈ আহে কেই মই তাতে আৰ বাৰাবলৈ อินดุชเชียนนะฮะเด็กฮปองคิดไปวันเลอะปุ่

ครับเดี๋ยวเซมเดี๋ยวครับครับเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวคือละเจเจละเตะไปแล้วแหละเจละเตะไปแล้วเลยโตยะเลยอ่าโตยะโอตาเปนนี่แหละดบิดะล่ะนั่นดะโอตาเปนนี่ไล่ดะไล่ฮะจิดะแล้วโอตาเปนนี่ล่ะดะโอตาเปนนี่ล่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เหรอโหก็ไม่รู้เที่ยวบ่สะอาดครับถ้านี่สีกันน่ะแล้วก็3 4ก่อล่ะครับ Right. Wow.